สวัสดีจ้า ช่วงบ่ายมื้อนี้ว่างๆนะจ้าเดี๋ยวที่พามาปลูกถั่วพูไว้กินกันเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า สิ่งที่ต้องเตรียมเด้อจ้า กระถางหนึ่งใบนะจ๊ะ รองก้นด้วยกากมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วนะจ๊ะ นี่รองก้นเลย จ้า ใส่ดิน ใส่ดินลงไปนะจ๊ะ ดินที่ผสม แล้วนะจ๊ะ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุ นะคะ มีสารอาหารครบถ้วนนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ เตรียมเมล็ดถั่วพู แบบนี้ก็ได้จ้า ซื้อมาซองละสิบบาทนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะ นี่นะจ๊ะ ซองหนึ่งก็มีประมาณสิบสองเม็ดนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าแต้จะปลูกกระถางละสามเม็ดก็พอละจ้า ที่เหลือก็เอาไว้ปลูกกระถางอื่นนะจ๊ะ เลือกอ่าเม็ดที่มันใหญ่ๆหน่อยนะจ๊ะ ลงไปแบบนี้เลย จ้ะ แล้วก็เอาดินกลบเลยโรยแค่นี้จ้ะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็เอาไปรดน้ำนะคะ แล้วทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะเกิดหรือไม่เกิดนะคะ ก็ต้องติดตามคลิปต่อไปนะคะ แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า